วันที่ล้มฉันกลับกล้าลุก
ก็อย่าคิดมากสิเนตร
ขึ้นยื
คุณพ่อไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นสักหน่อย
น เมื่อมีมือเธอนั้นยื่นเข้ามา
ก็ยังอยู่บ้านเดียวกันนี่นา
อยู่บ้านเดียวกันน่ะแต่ไม่มีเวลาให้มันแย่ยิ่งกว่าอยู่คนละบ้านอีกนะอุ่น
นี่ถ้าพูดอะไรสร้างสรรค์ไม่เป็นอะนะก็หุบปากกันเลย
แต่เนตว่าเคนพูดถูกนะ ถ้าคุณพ่อไปแต่งงานกับมันนะมันจะต้องจิกคุณพ่อไม่ปล่อย แล้วคุณพ่อก็จะต้องหลงมันจะงอหัวไม่ขึ้น
เนตรก็อย่าเพิ่งมองในแง่ร้ายขนาดนั้นสิ คุณศศิมนเขาอาจจะไม่ใช่คนแบบนั้นก็ได้
อุ่น แล้วอุ่นคิดว่าผู้หญิงที่ปล่อยให้ตัวเองท้องเพื่อจะจับผู้ชายเนี่ยมันเป็นคนแบบไหนอะ
เอาเถอะนาเนตร ยังไงเขาก็กำลังอุ้มท้องน้องของเธอนะ เห็นแก่เด็กก็แล้วกันน่ะ
ไม่อะ เราต้องไม่เห็นแก่ใครทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีมีครรภ์หรือว่าคนชรา
ไปไกลเลยไปไปนั่งนู่น
พูดแค่นี้ทำไมต้องทำร้ายร่างกายกันด้วยเนี่ย
เชื่ออุ่นนะเนตร เห็นแก่เด็กที่กำลังจะเกิดมาเถอะ นั่นน่ะ น้องแท้ๆของเนตรนะ
ไม่ เนตไม่มีวันรับมันเป็นน้อง เนตจะไม่ยอมให้สองแม่ลูกนั่นมาแย่งทุกอย่างไปจากเนต ไม่มีวัน
เนตร ทำไมกลับบ้านดึกอย่างเงี้ยลูกพ่อโทรไปก็ไม่ยอมรับสาย นี่เนตร เนตรกลับดึกอย่างเงี้ยพ่อเป็นห่วงรู้ไหม เนตร เนตร
เนตง่วงแล้วขอตัวก่อนนะคะ
เนตร เนตร
จะทำยังไงดี
ฉันขอเตือนนะ แกเลิกยุ่งกับน้องสาวฉันได้นะ ไม่งั้นแกโดนหนักกว่านี้แน่
สวัสดีค่ะคริสตัลแกรนด์ยินดีต้อนรับค่ะ มีอะไรให้รับใช้คะ
ฉันมาพบเจ้าของโรงแรมค่ะ
คุณชนชนกเหรอคะ จะให้เรียนว่าใครต้องการพบคะ
เนตรชนกค่ะ
เนตรชนก
ค่ะ คุณเนชนกรออยู่ด้านนอกค่ะบอส
เข้ามาทำไม
แอนนาก็ไม่ทราบค่ะ แอนนาถามเธอแล้วนะคะ เธอบอกว่าธุระส่วนตัวค่ะ ต้องการคุยกับบอสเท่านั้นค่ะ
ไปเชิญเข้ามา
ได้ค่ะบอส
จะมาไม้ไหนวะ เชิญครับ
ฉันมีเรื่องอยากจะตกลงกับนาย
นั่งก่อนสิครับ
ไม่จำเป็น ฉันพูดเดี๋ยวเดียวก็จะกลับละ
ถ้าคุณอยากพูดอะไรคุณก็พูดมาเลย
ฉันรู้นะ ว่านายไม่อยากให้น้องสาวนายแต่งงานกับพ่อฉัน ฉันก็เหมือนกัน เรามาร่วมมือกันดีกว่า
ร่วมมืออะไรครับ
ทำลายงานแต่งงานนี้ซะ
นี่คุณเพี้ยนปะเนี่ย ถึงผมจะไม่อยากให้น้องสาวผมแต่งงานกับพ่อคุณมากแค่ไหนนะ แต่ผมก็เคารพการตัดสินใจของน้องสาวผม และคุณน่ะ ก็ควรจะเคารพการตัดสินใจของพ่อคุณด้วยเหมือนกัน
ปอดเหรอฮะ ดีแต่ปากนี่นะ
นี่คุณ ผมไม่ใช่เด็กเอาแต่ใจตัวเองเหมือนคุณนะที่จะไม่ยอมฟังใครแล้วก็ไม่เคารพความคิดของใคร
อย่าทำเป็นพูดดีหน่อยเลย นายน่ะมันก็แค่เอาตัวรอดไปวันๆตามน้ำไปเรื่อยๆใครว่ายังไงก็ว่าตามเคยมีจุดยืนเป็นของตัวเองบ้างไหม
ผมเริ่มเข้าใจคุณพ่อคุณแล้ว ว่าทำไมเขาต้องปวดหัวกับคุณมากขนาดนั้นน่ะเพราะว่าคุณน่ะ เป็นเด็กที่พูดจาไม่รู้เรื่อง
ก็ได้ นายไม่ร่วมมือกับฉันฉันก็ไม่เห็นต้องแคร์เลย เรื่องนี้ฉันจัดการเองก็ได้
เดี๋ยว
โอ๊ย
คุณจะทำอะไร
ฉันไม่จำเป็นต้องบอกนาย
นี่คุณ ผมขอเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะ ถ้าคุณทำให้น้องสาวผมเสียใจเนี่ย คุณจะต้องเสียใจกว่าน้องสาวผมเป็นร้อยเท่าพันเท่า เข้าใจไหม
ขอโทษนะ พอดีฉันเป็นคนไม่กลัวหมาเห่าซะด้วยสิเห็นเขาว่าหมาที่ดีแต่เห่าเนี่ยมันมักจะไม่กัด
ปากเก่งนักนะ คอยดู สักวันฉันจะทำให้เธอพูดไม่ออก
เฮ้ยบ้าจริงๆเลย นี่นั่นดันปอดแหกขึ้นมาซะอีก แล้วนี้เราจะทำยังไงเนี่ย ฉันไม่มีวันยอมแพ้หรอก นี่ คุณพ่อดักทางเนตรทุกทางไม่ให้รู้เลยว่าเตรียมงานอะไรไปบ้างอะ
เขาก็กลัวเนตรจะป่วนสิ
แล้วคิดเหรอว่าทำแบบนี้แล้วจะหยุดเนตรได้อะ
โถเอ้ยเนตรเลิกคิดทำบ้าๆซะเถอะ ยังไงอ่ะเขาก็ต้องแต่งงานกันจนได้นั่นแหละ
อยากแต่งกันมากนักใช่ไหม
ตายแล้วนี่ฉันอ้วนขึ้นหรือไงเนี่ยสงสัยคุณวันต้องขยายข้างให้นิดนึงแล้วล่ะค่ะ นะ แต่ตัวอื่นก็โอเคแล้ว อ้าวคุณยังไม่ลองชุดอีกเหรอคะ
อุ้ยมันสวยทุกตัวเลยเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยฮะ
ลองทั้งสองตัวเลยค่ะคุณไม่พอดียังไงจะได้เขาแก้ทัน
แต่ว่าทักซิโด้นี้ดีกว่านะ มันจะได้สมกับงานของพวกเรา
แต่เทพเป็นยังไงบ้างลูกพอดีไหม
ผมว่าคอมันเล็กไปครับแม่
อ้าวเหรอถ้าอย่างนั้นให้เขาขยายนิดนึงนะคุณวันค่ะ อ้าวเนตรเขามาลองชุดสิลูกมาเร็ว
คงไม่ต้องลองหรอกค่ะคุณย่า เนตรไม่ใช่เจ้าสาวคงไม่สำคัญอะไรหรอก
โธ่เนตร ถึงลูกไม่ใช่เจ้าสาวนะแต่ลูกก็เป็นคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งของเจ้าบ่าวใช่นะลูก
เหรอคะ เนตรไม่อยากรู้
ปู่ดีใจนะที่เนตรน่ะเข้าใจและยอมที่จะไปร่วมงานแต่งงานของคุณพ่อเขาอะ งานนี้ถ้าขาดหนูนะ คงไม่สนุกแน่
เนตรต้องไปอยู่แล้วล่ะค่ะ งานสำคัญแบบนี้เนตรไม่พลาดหรอกค่ะ
นี่เนตรชวนเพื่อนๆลูกไปด้วยนะเคนกับหนูอุ่นน่ะ
นั่นสิลูก
สองคนนั่นเขาไปอยู่แล้วล่ะค่ะ งานสนุกสนุกแบบนี้ไม่ไปคงเสียดายแย่เลยค่ะ
อะไรสนุกล่ะเนตร
งานรื่นเริงก็ต้องสนุกสิคะคุณย่า แล้ว ไหนคะชุดที่จะให้เนตรลอง
อ๋ออยู่นี่ลูก นี่ย่าว่าหนูไปลองดีกว่านะลูกนะไม่พอดียังไงจะได้เขาแก้ทัน รอที่ห้องหนูก็ได้ปะ
นี่ขอตัวนะคะ
อ้าว คุณรีบลองสิคะ
ฟ้าครึมครึมมันดูสดใส ทันตา เมื่อเวลาเธอยิ้มให้ฉัน เมื่อลมหนาวพัดมาจนตัวหนาวสั่น อ้อมกอดเธอนั้นคือ ผ้าห่มดีๆ วันที่ลมฉันกลับกล้าลุกขึ้นยืน เมื่อมีมือเธอนั้นยื่นเข้ามา เมื่อผิดหวังฉันยังกล้าปาดน้ำตา เมื่อเธอเดินเข้ามา บอกว่าเธอรักฉัน ขาดเธอวันไหนฉันคงขาดใจ และไม่รู้จะมีชีวิตยังไง อยากให้รู้ว่าเธอเป็นเหมือนลมหายใจ ต่อชีวิตให้อยู่นานๆตื่นมาวันใดไม่เจอกับเธอ คนคนนี้ก็คงอยากหายตัวไปจาก
สัญญานะคะว่าจะรักเนตคนเดียวตลอดไปเลย
โลกใบนี้
สัญญาสิครับ หอมแก้มหน่อยสิ
เธอเหลือเกิน ได้ยินไหมรักเธอเหลือเกิน เธอทำให้คนอ่อนแอต้องแข็งแรง ต้องเข้มแข็งเมื่อพบเรื่องเลวร้าย จะมีเสียงของเธอคอยปลอบหัวใจ เมื่อไรที่ท้อใจ ต้องไม่เป็นอะไร ขาดเธอวันไหนฉันคงขาดใจ และไม่รู้จะมีชีวิตยังไง อยากให้รู้ว่าเธอเป็นเหมือนลมหายใจ
แค่เนตเห็นหน้าคุณพ่อเนี่ยเนตก็หายเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ
ปากหวานจริงนี่ต้องการอะไรลูกอยากได้อะไร
ต่อชีวิต
เนตขอ ให้คุณพ่อรักเนตที่สุดในโลกก็พอแล้วค่ะ
พ่อรักลูกที่สุดอยู่แล้วลูกเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อยังไงพ่อก็รักลูกที่สุดจ้ะ
เย้ เนตรักคุณพ่อที่สุดในโลกเลย
ป่านนั้นไปหาอะไรทานกัน
รักเธอเหลือเกิน ได้ยินไหมรักเธอ เหลือเกิน ได้ยินไหมรักเธอ ได้ยินไหมรักเธอ ได้ยินไหมรัก
คุณชนนี่เก่งหลายอย่างนะครับ
แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่เก่งครับ
อะไรล่ะครับ
หลอกเด็ก